สวัสดีจ้าพี่น้อง มื้อนี้นุ้ยพามาเข้าสวนผักหวานจ้า นี่ เข้ามาก็เจอต้นนี้เลยจ้า ก็จะมีแบบว่าต้นนี้กับต้นนี้จ้า สิเป็นแบบยอดงาม เพราะที่เหลือก็เริ่มเป็นแตกออกจ้า นี่จ้า ยอดสวยๆเลยจ้าพี่น้อง อืม เป็นครั้งแรกนะจ้าของปีนี้ที่แตกออกแบบงามแบบนี้จ้ะ เพราะว่า อ่า มื้อนี้พากันลิใบออกจ้า ตัดกิ่งตัดหยังออกเนาะ ให้เพิ่นโป่งยอดว่าถ้าฝนจ้า ฝนก็ตกน้อยหน่อยจ้ะพี่น้อง นี่เราก็อาศัยว่าหดน้ำหดหยังเอาจ้า นี่โป่ง อันนี้กำลังโป่งจ้านี่ ต้นงามต้นโป่งยาวก็สิอยู่ประมาณนี้ล่ะจ้านี่ จ้า มื้อนี้เนี่ยก็สิพามาเที่ยวสวนผักหวานกันจ้า ไปเบิ่งต้นอื่นกันจ้าพี่น้อง ต้นนี้ก็เป็นหมากแล้วจ้า นี่ ส่วนมากผักหวานในสวนนุ้ยก็จะเป็นกิ่งตอนจ้าพี่น้อง นุ้ยเอากิ่งตอนมาเฮ็ดเนาะจ้า ตอนแรกนุ้ยเอาเป็น อ่า เม็ดจ้า เมล็ดมาเพาะ แล้วมือใหม่เนาะจ้า เฮ็ดแรกๆเนี่ย ตายหมดเลยจ้า อ่า ต้นบ่ตายก็สิ เดี๋ยวนะจ้า นี่สิค่อยๆลงให้เบิ่ง ก็สิประมาณนี้จ้า เหมือนเราเริ่มต้นนี่เราเป็นมือใหม่หัดปลูกเนาะจ้า ก็จะมีแบบว่า ตายแหน่ บ่โตแหน่ เป็นธรรมดาจ้า แต่พอว่า อ่า หัดเฮ็ดหัดทำไปเรื่อยๆก็ เริ่มเข้าที่แล้วจ้านี่ อันนี้ก็สิถ่ายมันเป็น อ่า เม็ดให้มันโตกันจ้า นี่ก็สิไปต่อยอดคือว่านี่สิไป เพาะต่อจ้า เราไปลงสวนผลไม้กัน ไปเบิ่งต้นอื่นกันจ้า เว้าถึงสวนผักหวานนะจ้า ผักหวานเพิ่นก็อยากมีพี่เลี้ยงคือกันจ้า นี่ก็จะเอาต้นแคบ้านจ้ามาปลูก แต่ก่อนก็จะเป็นสวนเห็ดเผิ้งจ้าพี่น้อง พอปลูกเห็ดเผิ้งแล้วบ่ประสบความสำเร็จตรงนี้ เพราะว่ามันภัยแล้งพอดีจ้า โทมแล้ง ก็เลยบ่โตบ่ใหญ่เนาะจ้า นี่ก็เลยเปลี่ยนเอาผักหวานมาลงจ้านี่ ต้นนี้ก็สิเริ่มโป่งยอดน้อยจ้านี่ นี่ ยอดสวยๆเลยจ้าพี่น้อง แต่บางยอดไอ้ที่นี่นะจ้านี่ ก็จะเป็นแมงมากินจ้านี่ แต่ก็อ่อนๆอยู่จ้า บ่มีไข่มดแดงนะจ้า <laughs> แกงใส่ไข่มดแดง นี่ ไปเบิ่งต้นอื่นกันจ้า นี่จ้าพี่น้องต้นนี้ยอดอวบๆเลยจ้า นี่ยอดอวบแห้งจ้า งามคักจ้านี่มีแมงแล้วจ้าพี่น้อง แมงเพิ่นมาเจาะ อู้ แต่ว่ายอดใหญ่ๆนี่นี่สิจ่งไว้จ้านี่ จ่งไว้ให้เพิ่นเป็นงาคือจั่งจั่งซี้เนาะจ้านี่ กิ่งก้าน ต่อไป ส่วนมากก็เริ่มป่งแล้วจ้า นี่ตรงนึงจ้านี่ นี่ พระพี่เลี้ยงเพิ่นส่วนมากสิเป็น อ่า ต้นแคบ้านจ้า แต่นี่ก็เอาไอ้ มะขามแปรมาลงจ้า นี่ยอดงามๆจ้าพี่น้อง แดดเนาะจ้า เตรียมตาบ่จ้าพี่น้อง เอ้ย กำลังป่งจ้า นี่ <laughs> แม่ออกทุกอันนี้เลยจ้ะ น่ะ ชะแลบ นี่ ผลพลอยได้ของหน่อยจ้า ในปลูกบักคำแปร เป็นผักพี่เลี้ยงของผักหวานจ้า เฮาก็สิได้กินหมากคำแปรจ้า อันนี้บ่พันธุ์ใหญ่เนาะจ้า อันนี้พันธุ์น้อย แต่เป็นหมากคำแปรหวานจ้า ยอดงามๆเลยจ้าพี่น้อง มื้อนี้นี่ก็ว่านี่สิเก็บไปไว้ถ้าแกงจ้า ยอดยาวๆนะสิเก็บไปแกงกับดอกนี่จ้า มันจะมีดอกตัวผู้กับตัวแม่จ้า อันไหนที่ว่าเป็นจับเป็น อ่า เม็ดเป็นหยังเฮาก็สิเอาไปแกงจ้ะนี่ ไปเบิ่งต้นกำลังงอกข้างหน้าจ้า นี่กำลังปงจ้าพี่น้อง โอ้ย นี่เห็นแต่เขาเจ้าว่าผักหวานใบสีทอง เหลืองอร่าม <laughs> นี่เพิ่งเห็นนี่ล่ะจ้า ก็เริ่มสิเริ่มมีปีนี้ล่ะจ้า เพราะว่าไอ้ ทุกปีก็บ่ทันได้ว่า อั่น เด็ดกิ่งเด็ดหยังมันออกเนาะ สิปล่อยให้เป็นกิ่งก้านสาขาก่อน แต่ปีนี้ก็สิเริ่มเก็บแล้วจ้านี่ อันนี้เป็นดอกจ้า ต้นนี้เป็นดอก ไปเบิ่งอีกต้นจ้ะ นี่จ้าพี่น้อง อืม เป็นยอดงามๆเลยจ้ะ กำลังขึ้นจ้ะนี่ นี่สิได้มาเก็บผักหวานส่งลูกค้าอยู่เด้ปีนี้ ทุกปีส่วนมากก็จะขายแบบ ได้เทื่อละโลเทื่อละหยังไปจ้า ก็สิมาแกงใส่ไข่มดแดงจ้า ใส่เห็ดเผิ้งประมาณนี้จ้า โอ้ย ยอดเหลืองๆงามๆเลยจ้านี่ คันฝนถูกเพิ่นเนาะจ้า เพิ่นสิยาวซัดขึ้นเลยจ้านี่ ต้นนี้ก็เป็นดอก แต่เราจะเอาไปแกงจ้า นี่ ใครสนใจสอบถามได้จ้า ยินดีแบ่งปันความรู้จ้า นี่จ้า เรียนผิดเรียนถูกมาเนาะจ้าเนาะ ปีสองปี ผลสุดท้ายก็ทำสำเร็จจ้ะนี่ แต่เราก็ขึ้นอยู่ที่ว่าเพิ่นสิอยู่นำเราไปได้อีกโดนบ่จ้า ห่าลางคน อ่า ปลูกต้นใหญ่สามสี่ปีก็ตายก็มีจ้านี่ เรียนรู้ไปเรื่อยเรื่อยเนาะจ้า แต่ก่อนนี่เข้าไปเบิ่งในเพจ อ่า คนรักผักหวานเนาะจ้าเนาะ นุ้ยไปเห็นสวนของเขาเจ้า อู้ย สะออนแรงจ้า โป่งงามแรงจ้า แต่ว่าสวนเพิ่นมันสิต้นใหญ่กว่าของนุ้ยเนาะจ้า นุ้ยเพิ่งหัดเฮ็ดจ้านี่ พอเห็นสวนเขาเจ้าแล้วมีแรงบันดาลใจจ้า อยากเฮ็ดคือเพิ่นเลยจ้า นุ้ยก็เลยไปซื้อมาปลูกจ้า ก็หัดเฮ็ดไปเฮ็ดผิดเฮ็ดถูกก็เรียนรู้กันไปจ้า นี่ ผู้ใดอยาก อ่า ปลูกคือกันก็ทักถามกันได้จ้า แบ่งปันความรู้กันจ้าพี่น้อง มื้อนี้นุ้ยว่านุ้ยสิมาเก็บผักหวาน ส่วนที่ว่ามันยาวอะจ้า ไปไว้ท่าแกงเนาะจ้า แต่ว่าก็มีลูกค้าเพิ่นสั่งมาอยู่จ้า ก็ว่าลองเก็บเบิ่งว่าสิได้พอขายบ่ ยอดยาวยาวแบบนี้นี่ ใหญ่ใหญ่นี่นุ้ยก็สิจ่งเป็นกิ่งก้านไปจ้า ไปจ้าพี่น้อง ไปเก็บผักหวานกันจ้า อ่า ในสิลองวิธีที่ว่า เราสิจ่งตอเพิ่นไว้นี่จ้า เพราะทุกเที่ยนี่เด็ดแบบว่า เอาหมดเลยจ้า รอบนี้สิลองจ่ง อืม คือบ่โฟกัสให้นี่สิลองจ่งตอเพิ่นไว้จ้า เพราะว่าบางเพจเพิ่นก็บอกว่า เด็ดจำ เนาะจ้า บางเพจเพิ่นก็บอกว่าให้จ่งตอไว้ เพราะว่าคันจ่งไว้นี่เพิ่นสิป่งหลายยอดกว่าเก่า นี่ก็เลยว่า สิลองเฮ็ดเบิ่งจ้า ว่าสิคือ เพจใดสิคือกว่ากันเนาะจ้า ลองผิดลองถูกไปจ้า นี่จ้าพี่น้องนี่เก็บมาแล้วจ้า นี่ อันนี้จะเป็นดอกผักหวานจ้า อันนี้ก็จะเป็นยอดผักหวานจ้าพี่น้อง ตัวที่มันใหญ่มันยาวแล้วจ้า เราก็เก็บไปจ้า ไปไว้ถ้าแกงกินจ้า แต่ถ้าเกิดว่ามีลูกค้าสั่งนี่ก็สิส่งลูกค้าจ้า เพราะว่าเราสิแกงอันนี้กินจ้า ดอกผักหวานจ้า พามาเก็บผักหวานจ้า มาเบิ่งสวนผักหวานจ้าพี่น้อง เป็นจั่งใดจ้า ม่วนบ่จ้า <laughs> ไอ้ถ้าเกิดว่าผู้ใดอ่าสนใจอยากปลูกหรืออยากสอบถามนี่ทักถามนี่ได้เลยเด้อจ้า ยินดีแบ่งปันความรู้จ้า หรือในเฮ็ดผิดพลาดประการใดไปแนะนำติเตือนได้นะจ้าเนาะ เจอกันใหม่คลิปหน้าจ้าพี่น้อง คลิปนี้ก็ขอจบเพียงแค่นี้จ้า เดี๋ยวคลิปหน้านี่พาไปเบิ่ง อ่า เห็ดเผิ้งจ้า เห็นพ่อว่าเริ่มออกดอกสองดอกแล้วจ้า เจอกันคลิปหน้าจ้าพี่น้อง